ไหนเจ้าลองบอกสิ ฮาดะลาโบเจ้าคือใครโบบาใช้อะโบบาเทแบบบีบป้าบแบบบางครั้งคือวงกลมใหญ่เลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับช่วงใหม่ของโบบาชาแนลนะคะ การแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ แนะนำการดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่าเรื่องผิวความสวยความงามพวกนี้นะคะ คลิปนี้ค่ะโบบาก็จะมาแนะนำตัวนี้
Hada Labo Anti-Aging Lotion lotion บำรุงผิวสูตรเข้มข้นจากญี่ปุ่น
คือเดา ตอนแรกอ่ะ ก็คือพวก Essence โบโบบาใช้พวก เอส เค ทู พวกแพลงต้อนใช่ไหมพวกเขาเรียกว่าอะไรคาแรงอะไรพวกเนี้ย แล้วช่วงนั้นน่ะ น้ำตบกับ Essence อะไรต่างๆของโบบาเนี่ยมันหมดพร้อมกันพอดี ก็เลยคิดว่าแบบ เฮ้ย ฉันจะเอาอะไรมาใช้ก่อนดี เหมือนกับใช้ไปพลางๆอ่ะ เลยเข้าแบบว่าร้านวัตสัน แล้วก็เลยได้ตัวนี้มาลองนะคะ ก็เอาวะ เดี๋ยวฉันอาจจะลองใช้ เจ็ด วันดูว่าแบบว่า เฮ้ย ฉันใช้เธอแล้วมันจะเป็นยังไง พอใช้ปุ๊บโบบาใช้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนวันนั้นไปบ้านแฟนที่ลาดลีพอดี ก็คือแบบว่าอยากพกพาที่แบบเบาที่สุดด้วยไง ก็คือเอาตัวนี้ไปไปใช้ เออใช้มา เจ็ด วันติดต่อกันแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยหน้าดีขึ้น พอหน้าดีขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็เลยหยุดใช้ อย่าเพิ่งงงว่าทำไมหยุดใช้ เพราะว่ากลัวว่ามันหมดก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้เอามารีวิวหรือไม่ได้เอามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้นะคะ ก็เลยเออหยุดใช้ก่อนนะคะ แต่เอาไปมาคิดไปคิดมาว่า เออพอเราใช้แล้วมันดีเนี่ย เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องซื้อใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะใช้ใช้ไปเถอะ คือด้วยความที่โบบาเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นไง คนอื่นอ่ะเวลาเขาใช้อะเขาจะใช้หยดสองหยด หรือบางคนอาจจะสี่ห้าหยดอย่างเงี้ย แต่โบบาไม่ใช่นะ เวลาโบบาใช้อ่ะโบบาเทแบบบีบป้าบแบบบางครั้งคือวงกลมใหญ่เลยอะ no สน no care แบบใช้แบบไม่ห่วงของแบบจะเปลืองเหรอก็ช่างมันอะไรเงี้ย เพราะอะไรรู้ป่ะ เวลาซื้อมาแล้วปุ๊บอะบางครั้งไม่ได้ใช้เลยแล้วลืมราคาไม่รู้ว่ามันถูกมันแพง <laughs> เป็นคนแบบเนี้ยเออ ก็เลยเออเทไปเหอะเอาเอาแบบสะใจอะแล้วก็แบบเออทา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 พอทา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 เสร็จปุ๊บใช่ไหมเจ็ดวันก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆเลยต้องมา search หาดูเลยไงว่า เจ้าคือใครทำไมทำให้หน้าฉันดีขึ้น แต่จริงๆแล้วอะไม่ดีนะ จริงๆอะต้อง search ก่อนใช้ใช่ป่ะแต่นี่ชอบลองลองไปเจ็ดวัน แล้วก็ค่อย search ว่าเจ้าคือเจ้าคือใคร ไหนเจ้าลองบอกสิฮาดะลาโบเจ้าคือใคร เจ้าฮาดะลาโบเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ยข้าเนี่ยมีห้าสูตรนะ อันเนี้ยเป็นหนึ่งในห้าข้าเป็นสีแดงข้าเหมาะกับคนที่มีอายุหน่อยนึงคำว่ามีอายุหน่อยนึงก็คือเหมาะสำหรับสาววัยสามสิบ up ที่เริ่มจะมีริ้วรอยอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบ ลักษณะเฉพาะตัวของ Hada Labo เลย คือเพิ่งหาข้อมูลเหมือนกันเพราะแบบเฮ้ยพอมันใช้ดีปุ๊บฉันก็เลยแบบว่าอยากรู้ไงว่าทำไมหน้าฉันถึงดีขึ้น พอดูปุ๊บ อ๋อ เจ้าตัวเนี้ยเขามี Elasglow ซึ่ง Elasglow เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ตัว Hada Labo เท่านั้นที่มีนะคะ เพราะว่าเป็นสิทธิบัตร เขาเรียกว่าเขาจดสิทธิบัตรแล้วอะพูดง่ายๆ คือผลิตภัณฑ์อื่นไม่สามารถใช้ได้นะคะ ก็เลยแบบ โอ้ว้าว เออมันดีเนาะตัวนี้นะคะ คือด้วยมี Elasglow แล้วก็มีไฮยาลูรอนเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบว่าผิวชุ่มชื่นขึ้น เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือที่ทำให้มันซึมดีก็คือ soy เนี่ยตัวเนี้ย soy milk คือสายตาคือแบบตัวเล็กมาก ตัวเล็กจิ๋ว soy milk ตัวเนี้ยอุดมไปด้วย โอ้ยสายตาฉัน คือด้วยโมเลกุลของตัวเนี้ยมันเล็กมาก มันก็เลยแบบว่าเออซึมเร็ว คือใช้ดีอ่ะ พูดง่ายๆคือใช้ดี เห็นไหม นี่มันก็จะเป็นขาวๆขุ่นแบบนี้นะ ชอบกลิ่น ก็คือตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าใช้ยังไง คือ ตื่นเช้ามาเนี่ย เราล้างหน้าแปรงฟันเสร็จใช่ไหมคะ พอล้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องทาเทตัวเนี้ยใส่มือ แล้วก็ตบที่หน้านะคะ หน้าผาก คางแก้ม ตบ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 เข้าไปนะคะ เพื่อให้ lotion มันซึมเข้าสู่ผิว ก่อนที่จะลงตัวอื่นเลยค่ะ ลงตัวนี้ก่อนตัวแรก ราคานะคะของตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ เพิ่ง search ดูเหมือนกันเพราะว่าลืม เอาจริงๆลืมจริงๆหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทต่อ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ขวดใหญ่กว่านี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ลองมาหาดูเอาเนาะ
ไปซื้อมาละค่ะ ราคา หกร้อยยี่สิบ บาท ขวดใหญ่
ประหยัดกว่าเห็นเห็น เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยโบบาซื้อที่วัตสันใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะห้างทั่วไปก็มีขายบูธก็มีขาย หรือใครอยากจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ Shopee Lazada มีเดี๋ยวโบบาทิ้งลิงก์ Shopee ไว้ให้ข้างล่างคลิปด้วย ใครสนใจก็ลองดูได้จ้ะค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เคยลองเหมือนโบบา ลอง Hada Labo ตัว anti-aging ตัวเนี้ยแล้วมีความรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกโบบาได้เดี๋ยวโบบาจะอ่านทุกเมนต์เลยนะคะ ว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงเนาะและหากใครอยากให้โบบาแนะนำผลิตภัณฑ์หรืออยากลองอยากให้ลองผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยพิมพ์มาบอกด้วยนะ เออเผื่อว่าได้มีโอกาสลองแล้วจะได้เอามาบอกต่อว่าแบบเฮ้ยฉันลองใช้มาเจ็ดวันสิบสี่วันลองมาใช้มาห้าวันแล้วมันเป็นยังไงมันเหมาะกับหน้าฉันไหมหรืออะไรเงี้ยจะได้มาเล่าสู่กันฟังนะคะเผื่อว่าใครที่มีปัญหาผิวหน้าอยู่ก็จะได้เอาไปลองใช้บ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้โบบาหน่อยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ